ครับ พบกับช่อง Chess and Game นะครับ วันนี้เราเราผมได้เจอนะครับโอริโอรสโค้กแล้วก็โค้กรสโอริโอแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ เปิดมาอย่างยากแรกนะครับ นี่คือโอริโอรสโค้กนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโอริโอ ข้างหน้าก็จะเป็นโอริโอส่วนข้างหลังก็จะเป็นรูปโกกาโกลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแกะออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็นไส้ครีมแล้วก็จะมีสีแดงๆ เฮ้ยก็จะมีสีแดงๆอยู่ตรงกลางนะครับ กินแล้วรสชาติเหมือน ไอ้ตรงสีดำรสชาติมันเหมือน เปลือกโอริโอธรรมดานี่แหละ แต่ตรงกลางๆมันเหมือนแบบ texture เหมือนแบบหมากฝรั่งรสโค้กอะแบบเนี้ยครับ อืม ใช้ได้แล้วครับ รีวิวอะไรนะครับ โค้กรสโอริโอ นี่นะครับคือ โค้กรสโอริโอนะครับ เป็น limited edition มันต้องอ่าน ใช่แกะโอ้ยแกะไม่ได้ นี่นะครับ นะครับ ตลกเลย รสชาติมันเหมือนแบบโค้กนี่แหละ แล้วก็แบบมี texture ความเป็นโอริโออ่ะ ใช่กลิ่นแบบโอริโออ่ะ อร่อยมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย